เปิดฉากหามุมองศากันนะคะ เพื่อเซตค่าให้เป็น0องศา0ลิปดา และ00ฟิลิปดานะคะ อยู่ที่ 45 องศานะคะ เมื่อเราได้มุมที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ทำการ mark จุดมุมองศานั้นได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาสาธิตวิธีการวัดระยะและการเปิดฉากหามุมองศาของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Sokkia รุ่น IM52 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการวัดระยะและการเปิดฉากหามุมองศากันเลยนะคะ การวัดระยะและการเปิดฉากหามุมนะคะ เราจะเริ่มจากการวัดระยะก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ หลังจากที่เราตั้งค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานะคะต้องเข้าไปตั้งค่าเป้าก่อนนะคะ ให้เราไปที่ฟังก์ชันนะคะ เพื่อกดเปลี่ยนหน้าเพจไปที่หน้าที่ 2 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เข้าไปตั้งค่าเป้าที่เมนู EDM ค่ะ ที่ F4 นะคะ โหมดนะคะ อันนี้จะเป็นการเลือกการยิงระยะนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกที่ยิง 1 ครั้งนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่ายิง 1 ครั้งหรือว่า 2 ครั้งนะคะ โดยกดเลื่อนที่ลูกศร F1 แล้วก็ F2 นะคะ เราจะเลือกเป็นที่ 1 ครั้งนะคะ ส่วนบรรทัดต่อมาค่ะ จะเป็นการเลือกชนิดของเป้านะคะ ก็จะมีแบบปริซึมนะคะ แล้วก็แบบแผ่นชีตค่ะ แล้วก็แบบนอนปริซึมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะวัดระยะโดยการใช้แบบนอนปริซึมนะคะ ส่วน PC ตรงนี้นะคะก็คือใส่ค่าหน้าเป้านะคะ ถ้าเราเลือกวัดระยะแบบปริซึมนะคะ ก็ให้ใส่หน้าเป้าของเราที่ตรง PC ตรงนี้นะคะสำหรับอันนี้เราใช้เป็นนอนปริซึมก็ใส่เป็น0ค่ะ จากนั้นนะคะกด Enter ค่ะ หน้านี้นะคะเขาจะให้เรานะคะใส่เป็นค่าอุณหภูมิกับความดันบรรยากาศนะคะ อันนี้เราก็สามารถกด Enter ออกมาได้เลยค่ะ เมื่อออกมาหน้าหลักนะคะ ให้เราไปกดเปลี่ยนหน้าเพจที่ฟังก์ชันนะคะ กลับไปที่หน้าที่ 1 นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อมาถึงหน้าที่ 1 แล้วนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการทำการวัดระยะนะคะ จากนั้นนะคะให้กด Measure ที่ F1 ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าระยะออกมาให้เราแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการดูค่าระยะนะคะ ให้ไปกดที่ F2 ค่ะ SHV ค่ะ ค่าระยะที่แสดงมานะคะ ก็จะมีเป็นค่า slope นะคะ แล้วก็เป็นค่าระยะแนวราบนะคะ แล้วก็เป็นค่าระยะแนวดิ่งค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปทำการเปิดฉากหามุมองศากันค่ะ กดออกจากหน้านี้นะคะ โดยกดที่ F2 อีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดฉากหามุมองศากันนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราอ้างอิงก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรากดที่ F3 0 เซตค่ะ 2 ครั้งนะคะ เพื่อเซตค่าให้เป็น 0 องศา 0 ลิปดา และ 00 ฟิลิปดานะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราคลายล็อกตัวกล้องนะคะ เพื่อเปิดฉากหามุมไปยังมุมองศาที่เราต้องการค่ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปหามุมที่ 45 องศากันนะคะ ค่ะเมื่อเราได้มุมองศาที่ใกล้เคียงที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ 45 องศานะคะ จากนั้นนะคะให้เราล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วก็ปรับละเอียดช่วยค่ะ ค่ะเราก็ได้มุมที่ 45 องศาตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เมื่อเราได้มุมที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ทำการมาร์กจุดมุมองศานั้นได้เลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานการวัดระยะและการเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นนะคะ ค่ะแล้วนั่นก็เป็นวิธีการเข้าใช้งานการวัดระยะและการเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้อง Total Station ยี่ห้อ Sokkia รุ่น IM52 ตัวนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ สาขาตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามานะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยได้ค่ะ แล้วยังสามารถสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ